มาครับวันนี้เราก็จะมาทำเครื่องให้อาหารไก่เนาะอาหารไก่อาหารปลาอาหารเป็ดใช้ได้หมด ก็ไม่ได้มาทำใหม่นะคือมาปรับปรุงใหม่นอกจากของเดิมนี่ของเดิมผมก็จะมาเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเพราะว่าสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าอะไรแต่ก่อนใช้เป็นแบบนี้นี่เป็นไอ้ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็เป็นมอเตอร์ตัวนี้เนาะเราจะมาต่อกันแบบนี้แล้วก็ปั่นปัญหาคือเวลาเราเจออาหารเป็ดเนี่ยอาหารเป็ดเขาเป็นอาหารลูกเป็ดเนี่ยจะเป็นอาหารที่ละเอียดเม็ดเล็กเนาะพอมันร่วงลงมาเนี่ยร่วงมาตรงเนี้ยมันแน่น ตัวนี้มันปั่นไม่ไปเพราะว่ากำลังตัวเนี้ยมันไม่พอแล้วไม้แขวนเสื้อมันก็ปั่นไม่ไปมันก็คือใช้ไม่ได้เราก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมนี่เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ นี่เป็นเดือยแบบนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นที่ขุดที่จุดที่ขุดดินน่ะที่เจาะดินน่ะปลูกต้นไม้อ่ะอย่างนี้เนาะขนาด5เซนพอดีกับท่อ2นิ้วพอดีเป๊ะเลยแบบไม่แน่นไม่หลวมเลยคือพอดีเลย แล้วก็จะเป็นสว่านแบตเตอรี่เก่าตัวหนึ่งขนาด12โวลต์นี่ก็เป็นแบตเตอรี่เก่าที่ผมไปได้มาจากตลาดนัดมือสองเนาะ80ก็ถามว่า80กับที่เราไปซื้ออย่างนี้มาเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย มอเตอร์ลูกนึงหรือว่าพวกที่เจาะเกาะอยู่ในราคามันก็พอๆกันเนาะแต่ผมมาใช้เป็นตัวนี้ดีกว่ามันได้ทั้งแรงบิดได้ทั้งกำลังเนาะแล้วก็ ส่วนพลังงานที่ผมจ่ายให้ก็ใช้เป็น switching เนาะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้แหละครับมีนี่ตัวขุดดิน สว่านแบตเตอรี่เก่า12โวลต์แล้วก็พวกท่อพวกอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้คือถังของเดิมของเก่าผมเพิ่งเอามาดัดแปลงให้มันดีกว่าเดิมอ่ะพูดง่ายๆ
ก็วันนี้ผมก็มาทำที่ให้อาหารไก่อาหารเป็ดของผมครับ
อ่ะไปทำกันดีกว่าครับ
ก็ไม่ใช่มาทำใหม่นะครับคือว่าเป็นของเก่าแหละทีนี้ผมมาดัดแปลงใหม่เนาะเพราะว่า ตอนที่ผมทำทีแรกนะผมใช้เป็นมอเตอร์แล้วก็ไม้แขวนเสื้อทีนี้พอมันปั่นอาหารแล้วมันปั่นไม่ออกอ่ะพออาหารเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดนะมันปั่นไม่ออกเนาะผมก็เลยมาทำใหม่ ก็ต้องใช้ส่วนมากก็จะใช้เป็นของเดิมหมดนะครับส่วนมากที่ผมเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็น สว่านขุดดินไอตัวเกลียวที่ไส้ในที่หมุนเนาะผมใช้เป็นสว่านขุดดิน แล้วก็ใช้เป็นมอเตอร์มอเตอร์นี่ผมใช้เป็นสว่านไฟฟ้าเนาะ12 โวลต์ ส่วนพลังงานผมก็ใช้เป็น switching เนาะ อ่ะ อย่างว่านะครับมันเป็นของเก่าที่ผมก็จะมาดัดแปลงใหม่เนาะพอรื้อออกมาใหม่เนาะแล้วก็จะมายิงน็อตเข้าไปใหม่ ส่วนมากผมจะใช้เป็นการยิงน็อตมากกว่าเพราะว่าเวลารื้ออะไรเนี่ยมันง่ายเนาะแล้วก็มาวัดดูวางท่อวางถังอาหารวางสว่านดูมันตรงกันไหมมันได้ระดับไหมปุ๊บพอได้เราก็จะมาตัดสว่าน ขุดดินออกเนาะอ่ะก็ลองจับดู ก็ทำไว้ไก่ผมก็เลี้ยงไม่ได้เยอะนะเลี้ยงประมาณ20ตัวเนาะบางทีเราไม่ค่อยได้ไปที่สวนเราก็จะใส่ไปอย่างนี้แหละเนาะ พอถึงเวลามันก็จะให้อาหารเองมันก็มีหลายอย่างนะสำหรับการให้อาหารไก่บางทีเขาจะให้แบบบุฟเฟ่ไว้ใส่ไปที่อาหารที่ว่ามีขายตามทั่วไปตามท้องตลาดบุฟเฟ่นะอันนี้เราจะให้ในเวลาไหนเราอยากให้เวลาไหนเราก็ให้เวลานั้นเนาะ อันนี้ผมก็จะใช้ท่อ PVC เนาะเป็นฝาปิด2นิ้ว มาใช้ลมร้อนเป่าเพื่อเป็นตัวล็อกสว่านเนาะสว่านจะได้ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมา พอเราได้แล้วเราก็มายึดเลยครับทีนี้ยึดท่อยึดสว่านยึดอะไรให้มันอยู่กับที่เนาะเพราะเวลาที่เขาทำงานมันสั่นมันจะได้ไม่หลุดไม่อะไร ล็อกให้แน่นเลยนี่พอใส่สว่านปุ๊บ ขันแล้วก็ขันล็อก <laughs> ล็อก แล้วก็ หมุนไปหมุนมาดูให้โอเคได้ละตรงละดูให้ตรงนะแล้วทีนี้เราก็จะมาล็อกสว่านกัน ยึดสว่านไว้กับท่อ PVC แล้วที่เราทำไว้ที่แรกเป็นตัวยึดอะ ยึดไปยึดให้แน่นครับ ยึดให้เยอะเลยยึดรอบเลยก็ว่าได้ เนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาลอง test ลองจ่ายกระแสไฟเข้าไปดูว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้เนาะเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาลอง test ดูเลยว่า
ก็หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็มาลอง
ใช้งานได้หรือเปล่า
test ดูนะครับว่าใช้ได้ไหมนี่ เราก็ใช้อาหารเป็ดที่ว่ามีปัญหาคราวที่แล้วแบบที่ว่าเขาเป็นเม็ดละเอียดแล้วพอมอเตอร์อันนั้นนะมันปั่นไม่ได้เนาะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นที่เขาเรียกว่าที่ขุดดินปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นมอเตอร์ของสว่านไฟฟ้าเนาะสว่านแบตเตอรี่ เราเทอาหารลงไปเลยครับ โอเคเนาะ เทให้เต็มไปอย่างนี้เลยเหมือนที่ว่าเราใช้จริงๆอะเนาะอ่ะลองใส่ดิ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เครื่องมันปั่นไม่ได้เพราะว่าอาหารมันเยอะแล้วมันแน่นไงแต่นี่เราก็ใส่ให้มันเหมือนที่ว่าเราใช้จริงเลยเนาะอ่ะให้เราก็มาลอง test ดูเนาะอ่ะ อันนี้ผมยังใช้เป็นแบตเตอรี่อยู่นะยังไม่ได้ยกไปที่สวนเดี๋ยวยกไปที่สวนก็จะใช้เป็น switching โอเค เป็นนั้นว่าใช้ได้แล้วก็ออกดีด้วยไม่มีติดขัดเลยเนาะเพราะว่าสว่านแบตเตอรี่เนี่ยเขามีทั้งเฟืองทดมีอะไรเขาเรียกอะไรนั่นแหละมันช่วยมันมีกำลังมันเยอะมันไม่เหมือนมอเตอร์ธรรมดามอเตอร์ลูกเล็กๆที่ว่าเรามาปั่นกับใช้เป็นไม้แขวนเสื้อเป็นแกนอ่ะมันแรงมันไม่พออ่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะสำหรับการทำครั้งนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอาไปติดที่สวนแล้วก็เอาไว้ให้อาหารเป็ดอาหารไก่ของผมเดี๋ยวผมก็จะทำมาอีกหลายอันนะครับเพราะว่าไก่มันเริ่มมีจำนวนเยอะขึ้นแล้วบางทีเราไม่อยู่เนี่ยเป็นอาทิตย์หรือว่า 4-5 วันแบบนี้เครื่องนี้ช่วยเราได้ไปก่อนครับผมครับ